งานเข้าแล้วสายัน ฝนตก ให้ตายสิ พี่น้อง โอ้โห ฝนเล่นงานแล้วครับ อูน้อยๆใต้ต้นสะเดาของเรา <laughs> ตัวรถเกี่ยวใต้ต้นขนุน
ตอนรถเกี่ยวก็อัน หาบจน
ฮะ พอรถอัดฟางนี่มาอยู่ใต้ต้นสะเดาบ้าง
ครับ
โอ้แต่ตอนรถเกี่ยวนี่ฝนตกเกือบทุกวันเนาะ
ครับทำจน
ไม่มันช้ามันช้าเพราะฝนตกด้วยแหละตอนนั้นเนาะ
ครับผม
ทำได้ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ฝนไล่แล้ว
หอบตู้เชื่อมวิ่งกัน
หอบตัวเชื่อมวิ่ง ฝนหยุดก็หอบตัวเชื่อมออก
ครับ
ทำต่อ
หอบไปหอบมา
แต่นี่เหมือนฝนจะตกเลยเด้นี่เขาว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้บ้านเรา
อ้าว อย่างนั้นน่ะ
อืม
เช็ดเลยทีนี้
เสร็จเลย
ถอดถังน้ำมันก่อน มีถังมีน้ำมันไหมเนาะ น่าจะไม่มีหรือเปล่า
ช่วยกันหน่อยโนแต่ของเขาหมดแล้ว
อืม
สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจ น้องสายันครับ
ครับผม
ซอยเจริญพัฒนา หรือว่าซอยเจริญกำลังพัฒนาครับผมตอนนี้
อืม
<laughs> กำลังพัฒนาอยู่ครับ โอ้นี่มันชุดนี้มันหักเลยเดี๋ยวเนาะ
ครับ
โอ้เฟรมล่าง ไม่แนะนำดีกว่าเนาะ
ครับ ไอ้คานล่าง
ครับคันล่างนี่ ถ้าชุดตู้ข้างบนสวยมาก
ครับ
ชุดตู้ชุดชุดปาก เนาะ
อืม
สวยเลย แต่ชุดนี้ก็ตามสภาพนี้ครับ
ครับ มันหักกันเพราะว่า มันไม่ไม่ได้มียันนี้ด้วยเลยนี่ปกติต้องยันกับคานนี้ไอ้ก็ทำแบบถอดง่ายนะถอดง่ายก็
อ๋อ ครับ อ่าอ่า
งานดิบอย่างนี้เลย
อืม
มันก็หักหมดนะสิ
เพราะว่าฝั่งไซโลนี่ฝั่งท่อข้าวนี่มันหนักด้วยฝั่งนี้
ครับเวลานั้นสวิง
เกษตรส่วนมากนะพี่ว่าชอบจมฝั่งนี้แหละนี่ ฝั่งท่อปล่อยข้าวนี่แหละ
ท่อนี้โอ้สุดยอดเลยหนาตึกเลย
มันหนัก นะ อู้เหล็กแต่ก่อนโอ้ หนามากเลยนั่นนี่
หนาครับ
แต่สวยเนาะเขาใช้รถยังไงไม่มีบุบไม่มีอะไรเลย
หนามากเลย
อยู่สวยมากเลย
อืม
ปั๊ม มอเตอร์ปั๊มยกลงแล้วครับเมื่อวาน
หนักมากเลย
หนักมาก
เอฟซีก็ว่าเท่าไหร่แปดสิบโล
เนาะ เขาว่าเกินแปดสิบโลอู้เกินแน่นอนข้าวขนาดข้าวเราแปดสิบกิโลยกสองคนยังสบายสบาย
เนี่ย
อันนี้แบบ ร้อยกว่าโลมั้ง
<laughs> ไม่รู้สิพี่แท่นเลยเนาะ
มันหนักกว่าข้าวดิ เนาะ
หนักครับรู้สึก
หนักกว่าข้าวมากเลย ข้าวเราส่วนมากแปดสิบโลเนาะ
นี่เฉพาะปั๊มลูกหนึ่งมันกี่กิโลแล้วจอ
ก็นั่นแหละ ข้าวอ่ะข้าวหนึ่งหนึ่งถุงกระสอบปุ๋ยเอ้ยกระสอบปานอ่ะ มันประมาณแปดสิบโล
อันนั้นเนี่ยว่า อันนั้นเนี่ยว่าคนเดียวก็กลิ้งขึ้นรถได้เนาะ
เอออันนี้ไม่ไหวเลย
อันนี้แค่จับข้างหนึ่งโอ้หนักมากเลย เกินไหม
เกินเกินร้อยนะ
ครับเกินไหม
เกินร้อยอยู่พี่ว่าเกินร้อย
หนักมากเลยนะ
หนักมาก
ถ้ามอไซค์นี่เป็นร้อยโลนะมอไซค์นะ
อืม
ซูซีเลยมอไซค์นะยกหน้ายกหลังเนาะ
อืม อืมมอเตอร์มอเตอร์ ไดกิน
ไอ้นั่น อีตัน
โอ้อีตัน
อีตัน
มอเตอร์อีตัน ยี่สิบสองวาซัน
สอง
อันนี้ก็ อ่าสวิงสองร้อย ตัวเอลสวิงครับ แต่เฟรมก็อยู่สวยอยู่นะ สวยอยู่ครับ ยังไม่มีรอย ยังไม่มีที่หักเลยเนาะ ยังไม่เห็นมีเลย ไม่มีนะแต่รอยสนิมก็ปกติครับรอยสนิม ก็ตามอายุ ของเหล็ก แต่รอยแตกรอยหักนี่ไม่เห็นมีเลย
ครับแต่มันก็จะมีแบบรอยโป่งสนิมรอยอะไร
อืมธรรมดาเนาะเหล็กกับ มันอายุมันเนาะ มันก็ปกติ
ไม่ได้ล้างอะไร
อืม เพราะว่าบางทีเจ้าของเขาล้างไม่สะอาดให้ให้ดินมันเกาะอยู่เนาะ
ครับแกซื้อมาแกก็จอดเลยผมเห็นตั้งแต่ซื้อมาแล้ว
เนาะ อืม
ก็จอดเห็นจอดอยู่อย่างนั้นเนี่ย เปิดได้นี่นา
โอ้มี เอฟ ซี บอกว่าให้ไปถ่ายรถเทรลเลอร์ให้หน่อยเขาจะซื้อ ยังไม่ได้ไปเลยคันนั่นแหละ
เรื่องอะไรครับ ของผมนะ
ไม่เทรลเลอร์ไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ
ไอ้หัวยาวนั่นน่ะ
หัวยาว
อ่า
จี พี เอส ด้วยนะคันนั้น
จี พี เอส ด้วยบ่
จี พี เอส
ยะ
จี พี เอสเด้อพี่น้อง
แน่นอนเลย
เอฟ ซี นะคันนั้นนะ ผมเห็นเหมือนมีที่รูดบัตรด้วย
บ่
นั่นแหละ
สงสงสัยรถแปลงั้นแปลว่ารถนี้ก็วิ่งงานวิ่งงานก็เนาะวิ่งงานอยู่อะ
ถ้ารูดบัตรที่รูดบัตรก็ จี พีเอส เลยจอ ครับ
จนได้ไปทำสาย จี พี เอส นี่
มันมีที่รูดบัตรแบบขี่ด้วยผมดูแล้ว
นะ ยะแน่นอนเลย
ครับ มีสโลว์ด้วย
สโลว์ด้วย
ครับผม
ว้าแจ๋วแล้ววะ
เดียวแต่ก็มีสโลว์ด้วย
เราเดียวสโลว์
ครับผม
โอ้แต่เฟืองใหญ่นะเฟืองท้ายเนาะ
เครื่องใหญ่อีซู เฟืองก็ใช้ได้นะ
อืม แต่วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ ไปไม่ถึงแน่นอนเลย ไกล
อ๋อ เอฟ ซี แกว่าให้ไป
ให้ไปถ่ายให้
อ่ะ
ว่าจะขับรถยนต์มาเมื่อกี้ดูงี้ขับรถยนต์มาดีกว่าเตลิดไปแป๊บหนึ่งโอ้ยเสียดาย
ไม่ได้แล้วขับรถยนต์มาเมียพี่ไม่ให้ขับมาแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวไปไกล
เดี๋ยวละไกลครับ มอออย
สองตัว
มอออยตอนตอนเราสายนี้ต้องต้องสายสองตัวงี้เลยไหม
ครับผมสองตัวเลย
โอ้ ใช้ได้ไหมนี่โอ้แตกหมดแล้วเดี๋ยว
เตะหมดแล้วพี่
อืม โอ้ชุดสายนี่ก็เยอะอยู่นะ
พี่ <coughs> เบอร์สิบเจ็ดให้ผมหน่อยพี่
คันหนึ่ง ทั้งคันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ
พี่ครับเบอร์สิบเจ็ดอยู่ฝั่งนู้นนะ
สิบเจ็ด
แต่ผมกับคิงล็อกก็ได้
เอาสิบเจ็ดด้วยคิมล็อก
ครับทั้งสองเลย
อ๋อทั้งสองเลย ได้เลยครับ
เราก็มันอยู่ดีมั้งอ่อยนะ
ดีอยู่ เอาบล็อกได้ไหม โอ้นี่ไง สิบเจ็ดคิมล็อก อ่ะ
ผมว่าน่าจะอยู่ดีนะ
อยู่สวยบ่
อยู่ดีทั้งคู่เลย
อยู่ดีหรือเกษตร อยู่ดีหรือเกษตร
<laughs>
<laughs> มีหัวเราะ
ต้องขอฟังหนึ่งด้วย
ต้องเปลี่ยนล้อนำไหม
ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะ
แต่มัน <laughs> มันไม่สมส่วนกันเนาะ
โยมเอาแต่แคเรียขึ้นก็แหลมแล้ว
อ๋อ อ๋อยกยกยก roller ข้างบนขึ้นเนี่ยนะ
ครับตัวหนึ่ง แจกเลย
ถ้าดูอย่างนี้มันยังไม่สวยเนาะเพราะว่าข้างหลังมันใหญ่อะ
ครับมันจะลด
แล้วมันจะจะลด มันจะอะไรนะก้มอะไรวะเรียกว่าอะไรนะ
เรียบดิน
มันจะ ข้างหน้ามันเล็กนะครับ
ตามเอีย
ถ้าได้แบบให้ตรงๆกันนะมันก็สวยนะ
ให้เสมอกันนะพี่นะ
อืมให้เสมอกันอะ
โย้ย
แจ่มเลยแหละ
พูดมากก็โดนทิ่มปากแล้ว
โอ้วันนี้ถือว่า คืบหน้าไปเยอะเลยนะนี่ครึ่งวันเอง
แม่คือ โมเดลถ่ายคลิปด้วยเนาะ
มวยถ่ายคลิปด้วย ทำด้วยถ่ายด้วย พอนี่เดี๋ยวไปสั่งเลดตัดเลด ใส่เป็นชื่อสวยๆหน่อย
เอางั้นนะ
โอ้แต่แพงนะ
หกพัน
โอ้โห แพงจริงเลยตัดเลเซอร์
ครับหกพันผมถามพี่แล้ว
หกพันนะขนาดนี้นะ
หกพัน
โอ้โหขนาดนี้หกพัน
โอ้อันนี้ไม่แพงหรอก
ตัดอะไรหกพัน
สามพันนะ เลเซอร์
ตัดตัดตรงไหนหน้ากากนะ
ไม่ถ้าเกิดตัดหม้อน้ำกับไอเนี่ย
อ๋อหกพันสองอัน
หกพันครับ สองอัน
แต่ตำแหน่งเรายังไม่รู้เลยเนาะตำแหน่งหม้อน้ำตำแหน่งอะไรอยู่ตรงไหนนี่ ก็ รอเครื่องมา
รอเครื่องก่อน เครื่องที่ออกมาแล้ว
อะไร
ไม่รู้เครื่องที่ออกมาแล้ว
เครื่องนะ เอามาวันนี้บอก
มาวันนี้
จริงนะ
ครับ
ยะ ถึงตอนไหน
รู้พี่ไม่ได้ถ่ายแล้ว
โอ้เร่ง ให้มาพรุ่งนี้ไป <laughs> เอาเข้ามาเข้ามาเลยบอก
มาแล้วแกบอกมาถึงตอนเย็น
อืมอ๋อนี่มันเปิดได้ดินี่
ๆครับ
เปิดออกมานี่ได้ดิ
เปิดได้ใช่ไหม
อ๋อนี่เพชรเจริญทำงี้เลยนี่
แสดงว่าเกษตรทำก่อนใช่ไหม
เสียทำก่อน <laughs> จริงเลยเนาะดูอะ
เย้
แต่เพชรเจริญเขาจะออกมาเป็นทั้งเพลงเลยเนาะทั้งหม้อน้ำหม้อออย
ทั้งเพลงเลย ครับอันนี้ก็ตั้งเพลงเหมือนกัน
<laughs> ให้ตายสิ
โอ้ย
อืมเครื่องยนต์มาวันนี้ มากี่โมง ถึงกี่โมง
มา สี่โมง
ว้าสี่โมงเย็นนี่นะ
ครับผม
โอ้อะไร ผมติดงานเลยพี่น้อง ติดงานเครื่องเสียงครับ อันนี้ผมขโมยเข้ามาด้วยนี่ แอบแอบมาครับ ให้ อ่าแม่บ้านคุมเครื่องแทน
ทำไงจะเอาขึ้นได้
ขึ้นไปข้างบนวะพี่จับตรงนี้ให้ ได้ไหม
ไม่ได้เนี่ย
มันเอียงนะ
ผมขึ้นไปยืนก่อน
อืม
พี่เคยรับได้ไหมน่ะ หักไหมเนี่ย
ยี่ ขนาดนั้นเลยบอก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกระโนยเอา
โทรศัพท์ตกไม่เป็นไรได้คอย
ไม่เป็นไร
มาออยผมตก
โอเค <laughs>
โอ้ยเยอะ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 
แจ๋ว
โอ้หนักนะพี่อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน
เจเคียวมันแต่ไปดูลูก
เจ๊เขียวดูโลกอยู่
ถือได้พี่หนักนะหนักอื้อตื้อเลย
อ่ะปล่อยเลย
หนักนะ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
นี่พี่จับตรงงอยงอยตรงนี้ก็ได้
อ่ะ
ปล่อยเด้อ
อ่ะ โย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 
หนักจริงเนาะ
อืม
เอาบนสายมันก็ได้พี่
โอ้หนักมากเลยนะ
หนักแท้หนัก
ตัวเล็กนิดเดียวเอง เกือบตกครับ ถ้าตกในเซ็ตเลย ขาดทุนแน่นอน
ลงดินอย่างนี้
โอ้ โอ้หนักจริงด้วยนี่
มันก็ฝากข่าวตรงนี้ตัวหนึ่ง นู่น เหนื่อย
เหนื่อย
อันนี้เลยใส่น็อต อันนี้ใส่น็อตครับ นี่เหมือนมันแตกหรือเปล่าในข้างล่าง
แตกบ่
ไม่รู้ครับ แตกบ่ แตกแต่มันคราบอันนี้ ไม่รู้ว่าแตกไหม ไม่เยอะ
โอ้ถ้าฝนตกมานี่ต้องวิ่งเลยนะ <laughs> ฝาถังน้ำมันก็ไม่มีเนาะ
ดำดีนะทางน้ำมัน
อืม ตึบ
ดึงไหม
โอ้ติด
ดึงได้
อืม โอ้กรอบหมดเลยเด้
แต่มีแต่น้ำด้วย
สายก็ต้องหาอัดใหม่ไหมนี่
ครับ โมอนี่ไปเหมือนแตก นี่เบอร์สิบสี่นะครับ
หืม
เบอร์สิบสี่คุณเจ
สิบสี่
ครับผม ก็มีสองตัวมาสองตัวเลย นี่อันนี้เบอร์สิบสามมัน
ฮะ
จับเบอร์สิบสี่ด้วยสิบสามด้วยก็ได้
สิบสามด้วยป่ะ
โย้ยเจ็บขา อืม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  อืมอะไร แมวแมว สิบสามอันสวยๆไม่รู้ไปไหน
มีแค่นี้ป่ะ
มีอันสวยอยู่พี่
อยู่นะ
ว่าไม่เห็นหรอกพี่ผม
อ้าว
ผม ไม่รู้อยู่ตรงไหนเลย
หายไปแล้ว ซื้อไปสักชุดหนึ่งอีก
เท่าไหร่
ซื้อไว้ใช้
เจ็ดแปดร้อยเอง
อืม
ไอแบบดีๆเลย
อืม
นาเรงผมว่าจะสั่งจะสั่งไม่ได้สั่งไม่ดีเลยจะน่องน่อง
จะ อืม <laughs> ถ้าไม่ติดไว้จะสั่งแล้วอืม ติดไว้จะนี่แหละ
ประมาณเท่าไหร่ สองพันกว่าบาทวะ
วะ กี่ตัน
สามสิบตัน
สามสิบตัน โอ้ต้องใช้ต้องมีสองตัวแล้วเนาะ
ซื้อมาให้จบไปเลย
สองตัว
ตัวเดียว ตัวเดียวก็พอแล้ว
ยกหนุนยกหนุนวะ
อ๋อแบบนั้นนะ
อืม
ไม่รู้นะครับ แบบนั้นก็ดีเนาะ สองตัว
สองตัวก็ดี หกพันเอง
<coughs>
<laughs>
เห็นของพี่นั่นแกมีนะ
ไหน อ๋อ มี
พี่นนท์
ครับ
แกมีทั้งสองตัว
อืม
บอกแกไม่เทียมมั้งบอก
<laughs>
ทำงานคนเดียวนะใช้แม่แรงตั้งสองตัวโอ้โห
โอ้ เครื่องยนต์มาเย็นครับพี่น้อง ผมจะได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูหรือเปล่านี่ อ่ะต้องรอติดตามชมครับ เครื่องยนต์เขามาส่งเย็นนี้นะ โอ้ น้องสายันบอกว่าข่าวดีข่าวดีอะไร อ๋อ เครื่องยนต์มานี่เอง แต่ไม่รู้ว่าผมจะว่างได้มาหรือเปล่า เพราะว่าติดงานเครื่องเสียงอยู่
<laughs>
<laughs> ก็ต้องรอติดตามชมครับผม
ไม่แน่ใช่ไหม
ไม่แน่ไม่แน่
ถ้าคลิปนี้ยอดวิวเยอะนี่ต้องมาใช่ไหม
เอ่อต้องมา <laughs>
ไม่มานี่อดใช่ไหม
อดเลยแล้ว อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อน อย่าลืมครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe ให้กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับ และก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสายันสอเจริญพัฒนาด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ